ฮะหนึ่งรอบหนึ่งรอบ ที่ไหนนี่ นี่เลยบึงหนองใหญ่นะ หนึ่งรอบหนึ่งรอบ จ้าไปเลยไป ใครครับเนี่ยพี่วาเลนเหรอ พี่วาเลน <laughs> เท่ไหมครับผม
ใจ
ฮะ
ใจ
เออใจเหรอมา ไปแล้ว มาซิ่งนะ ไปเลย ทันเจ้ไหมขึ้นเนินนะนี่เจ้ไปเร็วจังเลย เจ้รอน้องหน่อย ขี่กลับมาเร็วมารอน้อง กลับมาไปวาเลนไปเร็วไปครับ เจ้กลับมารับน้องหน่อย ไปเอาไปด้วยกันไปช้าๆด้วยกันเร็ว เจ้ต้องรอน้องด้วยนะ ไม่เล่หรอกเราขี่จักรยานเรามีจักรยานเราไปเลย ไปลงเนินแล้ว โอ้โหซิ่งซิ่งซิ่ง มีช้างด้วยมีช้างด้วย มีช้าง มีช้างใช่ไหม นี่อะไรอันนี้ของเล่น
กิน
ของเล่นไปเร็วไปเรามายังไม่ครึ่งทางเลย เร็วเหลือไกลอยู่นะเอารอบเดียวนะวันนี้นะ
จุน
ฮะ
จุน
จุนเหรอ เหนื่อยยัง
เดิน
เดินไหม
เดิน
เดินไหม ไป เจ้ไม่รอเลยเจ้ไปเร็วนะ เจ้ไม่รอวาเลนเลย ของเล่นนี่ก็ของเล่น นี่ก็ของเล่น ใช่ของเล่นเยอะเลย ของเล่นเยอะเลยเนาะ โอ้นี่ก็ของเล่น เจ๊กลับมารับน้องหน่อย ไปต่อเร็ว เจ้มารับน้องหน่อยเจ้ไปเร็วจัง อุ้ยตัวอะไร อุ้ยสัตว์ประหลาด มาเล่นดูสัตว์ประหลาดจระเข้ ดูจระเข้
ไปไหน
มาดูมาดูจอดจักรยานมาดูนั่นเห็นหัวจระเข้ไหมน่ะ
เฮ้ย จริงด้วย
เห็นไหม จระเข้ลงมาแล้วเมื่อกี้จระเข้ลงไปแล้ว
เห็นมั้ย
พี่เห็นจระเข้ไหม
มันจอดรถสิ
จระเข้ดมบุ๊บไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยมันโดนน้ำอ่ะ
จระเข้ลงบุ๊บไปเลยเมื่อกี้นี่
มันคือแมวอ่ะ
จระเข้เอาทิ้งรถซะแล้ว
เฮ้ย ดูสิ
เฮ้ย กลัวไหม
พี่เวลาไปดูกลัวมันน่ากลัว
ป่ะ
มันจะกัดเอาเถอะ
ไปเล่นเดินไหมเดินดีกว่าไหมขี่ไหม
ดู
เดินหรือขี่ เดินหรือขี่ ขี่ก็ไป ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปช้าๆเจ๊ไปช้าๆ
ของเล่น ของเล่นที่ปั่นจักรยานเหมือนเราเลยยัน
งาน จักรยานเนาะ
เค
โอ้ที่นั่ง
นั่น แมวน่ารักจังเลย ป้าแมวน่ารักจังเลยอ่ะ
ไหนแมว
นี่
โอ้จับเขาไม่ได้เลยนะ
เขากินขนมวัวเขาไม่นอน
เขาเฝ้าขนมอยู่ เอา
มันมีลูกในท้องมันอ่ะ
ฮะมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
มี
ไป
เราไปบอกคุณหมอ
ไป ไปคุณหมอ มาเรียนมาแล้ว
บ้านหนูออกแล้วอ่ะ
ไปนะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ร้อนมาก
ไปหนึ่งรอบหนึ่งรอบ เกินครึ่งทางแล้ววาเรียนไหวหรือเปล่าไหวไหม มา เดินไหม เดินดีกว่าไหม
ยิง
เดินไหม มาเดินไหม มาป้าถือให้มาป้าเดินไป ไปไปดีกว่าไปเดินเดินดีกว่าไปเดินไปหาเจ้ไป เจ็บเท้าเหรอ ฮะ พี่เป็นอะไรพี่เจ็บเท้าเหรอ เป็นไรอ่ะ เอาเจ้ถือโทรศัพท์ให้หน่อย
จื้อ
ถืออย่างนี้ ถือนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถือไว้ น้องไม่ไหวแล้ว น้องเจ็บเท้าเหรอ
ใช่
น้องเจ็บเท้า
หนูออกก็ออกนี่ไม่เดินจะดู อูเวอูเว เวอูเว
โอ้